สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ คลิปนี้ก็มาดู stereo tuner ตัว ที่ดีๆอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นของ Victor นะครับ Victor ตัวไม่ไม่ใหญ่มากนะครับแบนๆเล็กๆ เป็นมือหมุนนะครับ เลื่อนสถานีนะครับ รุ่นนี้คือรุ่น T E สองสิบ ที วี นะครับ รุ่น T E สองสิบ อ่ะอันนี้นะครับ อ่ารุ่นมันจะยาวๆนิดหนึ่งนะครับ ก็หน้าตาลูกเล่นก็ดูดูดีอยู่นะครับตัวนี้ครับ ก็เดี๋ยวมา รับชมรับฟังเลยครับ ก็มาทดสอบให้ดูนะครับ ตัวนี้ ว่าการรับฟังนะครับ
ที พี channel ดอท โอ อาร์ จี Mobile Application ที พี Channel สื่อรัฐสภาเพื่อประชาชนนะคะก็สามารถดาวน์โหลดกันมาใช้งานทั้ง iOS แล้วก็ Android ได้ นอกเหนือจากนั้นยังมี YouTube ค่ะคุณผู้ฟังไปรับชมรับฟังการถ่ายทอด
เหนื่อยหน่อยนะคะเพราะว่าปัญหาหลายๆอย่างอาจจะยังไม่ค่อยลงตัวสักเท่าไหร่แล้วก็ในเรื่องของการเงินนะคะบอกเลยว่าหมุนเวียนเปลี่ยนมือได้ดีขึ้นแต่ว่าในเรื่องของความรักยังต้องระมัดระวัง
ดับเบิลยู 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 ดอท เค ซี เอส เรดิโอ ดอท ออนไลน์ เว็บเดียวฟังได้ทั่วโลก ย้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ทั่วทั้งประเทศไทย หรือท่านที่สนใจจะ
ที่ช่วยเพราะคนจริงใจ ลืมดี
ไม่ถึงพันเด็กต่ำกว่าสิบสองพักฟรีมีอาหาร
เดี๋ยวประมาณปลายปีเดี๋ยว มาเล่าให้ฟังว่ามันลดลงมากน้อยแค่ไหนนะครับหรืออาจจะเพิ่มขึ้นไหมนะครับเดี๋ยวก็ ดูกันอีกทีนะในสถิติของปี
สำหรับผลการตรวจวัดอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสตามภูมิภาคต่างๆที่ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่อุณหภูมิ
น้ำป่าสักจังหวัดสระบุรีอุ่นใจกับระบบรักษาความปลอดภัยและเจ้าหน้าที่ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
หนึ่งนะลุงความหมายดีดีดี
และใครจะตัดสิน อันนี้ก็ต้องมาพยายามพิจารณากันเป็นเรื่องไม่ใช่ง่ายหรอกครับภาษาไทยนี่ยิ่งเราไม่เป็นไม่ใช่นักบันทึกประวัติด้วยใช่ไหม
อยากเป็นเจ้าหญิงนิทรารอพี่ขี่ม้ามาคิวพิด
ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่งหก หกเจ็ดแปดเก้า ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
นะครับนะก็คงจะต้อง พยายามหากันนิดนึงกันแล้วกัน
กลับมาโรงแรมก็เปิดได้แล้ว
เตรียมกลับมาเปิดร้านอาหารร้อนหัวเลยรีบหาเด็กๆมาทำงาน
ไม่
ท่านผู้เป็นเจ้าภาพในวันนี้ครับ คุณชุกรีเพ็ญวนะ และท่านอาจารย์ อีกผู้หนึ่งครับที่เป็นผู้ที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับผม ในการทำงานศาสนาครับ
ร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้ว
สก
มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมและสก
ใช่ค่ะ
โอเค
อืม
ไปดูผลการเลือกตั้งทั้งสองระดับทั้งสองครั้งในเขตรัฐบาล
เสริมอาหารเรด้าไอแคร์ไปแล้ว หลายท่านก็เลยบอกว่าอยากลองอยากทานบ้าง ไม่ยากเลยนะครับ โทรมาสั่ง
และของกากับนกเค้า เวร
หนึ่งศูนย์สามห้า Breakfast Show ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสามจุดห้า
กับ
ปากซอยร้อยห้า หนึ่งศูนย์ห้า Light Talk
เก้านาฬิกาสิบเอ็ดนาทีสวัสดีพี่
คือนี่ต้องเหม็นกันละกัน
กระทบในเรื่องของการจราจรไปแล้วสำหรับสายสีม่วงนะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีโครงการอื่นวันนี้กระทรวงคลังเสนอในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทบทวนมติ
พักสิคะก็ ไล่ให้ตายทั้งคนมันไม่ดี
สองเจ็ดสี่สี่สองห้าห้าห้าย้ำศูนย์เก้าสองเจ็ดสี่สี่สองห้าห้าห้า เมตาเฮิร์บ
ครับท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็คือ tuner นะครับ Victor นะครับ Victor รุ่นนี้มันจริงๆมันรับทีวีได้นะครับ แต่ว่าเป็นทีวี ดิจิตอล ยุคเก่านะครับที่ที่มันรับได้คือมันรับ เอฟ เอ็ม รับทีวีได้ประมาณนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้ ฟังก์ชันการใช้งานมัน แล้วก็มันรับคลื่นญี่ปุ่นได้แล้วก็คลื่นไทยได้นะครับ ก็คือมันรวมทั้งคลื่นญี่ปุ่นและคลื่นไทยเลยพูดง่ายๆ ก็คือ ฟังได้ทั้งประเทศญี่ปุ่นและประเทศไทยนะครับ รุ่นนี้ แต่ว่าทีวีตอนนี้เปลี่ยนเป็นดิจิตอลละมันไม่สามารถรับรับฟังได้แล้วนะครับ ตอนนี้ก็เลยฟังได้แต่ เอฟ เอ็ม นะครับ ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบการรีวิว tuner นะครับ Victor ตัวนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ หากชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ Subscribe นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ